One Piece Card Game Presented by Halouis Home
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Halouis Home นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง One Piece Card Game เหมือนเดิมนะครับผมเราจะมาคุยเกี่ยวกับเซต Playmat นะครับผมจริงๆมา unbox และรีวิวมากกว่านะครับผมไม่ได้มาคุยอย่างเดียวนะครับผมนะฮะหนึ่งเซตจะมีอะไรบ้างนะครับรอบนี้มีให้เลือกถึงสามแบบนะครับและทุกเซตจะมีการ์ดเจ้าคริสตัวนี้นะครับผมคิดมากคิดน้อยไม่เป็นไรครับ <laughs> คนละคิดละโอเคครับเราจะมาแกะกล่องแรก ถ้าเป็นตัวนี้น่าจะเป็นคิสครับผมมาครับ ทำไมโต๊ะมันโยกโยก นะไม่เคยแกะเลยผมเลยจำไม่ได้ว่า รูปร่างกล่องมันเปิดยังไง เฮ้ยมันแกะยังไงอะ <laughs> อ๋อนี่ไง มันแค่แน่นมากนะครับ โห แกะยากอย่างนี้เลยนะครับ แพ็คมาแบบโหดมาก หรือผมแกะผิดก็ไม่รู้นะฮะ โอเคตึ้งนี่ครับผม playmat นะฮะ การ์ดไม่พอ มีกล่องให้ด้วยนะครับผม นะฮะอันนี้อ่านไม่ออกนะครับอ๋อ วิธีครับวิธีพับกล่องนะครับผม ว่าแล้ว แกะเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับให้ดู playmat ก่อนนะฮะ playmat สวยมากนะครับผมนะฮะ แชมเปี้ยนชิพนะครับ One Piece Card Game นะครับผม นะครับแกะกล่องต่อกล่องออกแนวสี เทาๆนะครับผม โอเคผมขอแกะอันนี้เลยแล้วกันนะฮะ อึ๊บ มา ชึบนี่ครับ เป็น storage นั่นเองนะครับผมสวยงามมากๆนะฮะ ใส่การ์ดได้เยอะกว่าที่คิดด้วยนะฮะผมเนี่ย สอง deck พร้อมอะไร ทำไปเล่นไป ไม่เล็กนะครับอ่าผมไม่เล็กนะครับอะไรอย่างนี้
ไม่เล็กนะครับ
จึ๊บนะครับให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับมันก็จะลงพอดีอย่างนี้ตึง ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ ปึ๊บ จะพับให้ดูกล่องหนึ่งนะของที่เหลือเราจะไม่พับแล้วใช่ไหมเดี๋ยวคลิปยาวเกิน เฮ้ยสีมันโอเคอ่ะนี่ครับแล้วก็นี่นะครับปึ้งตึ๊บอย่างเงี้ยครับเพื่อจะมาเสียบตรงนี้ครับผม ชึบนะฮะทุกด้านนะครับ เป็นกล่องกระดาษ เคลือบเงานะครับแข็งแรงทนทานนะครับผมเปิดปิดง่าย เฮ้ย โอเคนะครับผมนะฮะให้ดูขนาดกับการ์ดเห็นไหมครับ จะใส่ได้เยอะมากนะครับเป็นถ้าเป็นเขาเรียกนะอะไหล่นี่คือแบบ หลายร้อยใบนะครับผมอ่า กล่องต่อไปครับผม ถ้ามีตัวดีอย่างนี้ทุกท่านรู้แล้วครับมันคือ S นั่นเองนะครับผมอ่า ชึบ S นี่จะบอกว่าอะไรนะ คนให้ความนิยมมากนะครับ Playmat กับเซตผมเห็นงานแข่งนี่ คนใช้เยอะมากผมก็เลยแบบ เฮ้ย สงสัยคนชอบเยอะอะครับผม อ่ หนุ่มหมัดไฟฮะ <laughs> ผมตัดรุนแรงนิดนึงนะครับผม เพราะว่าค่อนข้างที่จะเหนียวมากนะครับ แปะมาแน่นมากนะครับผม โอ้โห ตึงจริงครับ นี่ เปิดมาก็นี่เลยครับ ร้อนแรงเลยนะครับผม โอ้โห สวยจริงสวยจริงนะครับผม นะฮะ ขอเอากล่องมาให้ดูต่อนะครับ กล่องออกแนวสีน้ำเงินเข้มนะครับ นี่ครับ เห็นไหมในกล้องน้ำเงินเข้มไหมครับ เนาะ ออกน้ำเงินเข้ม ตัดกับสีแดงของไฟของเขานี่กำลังดี ไม่ออกแดงนะครับ ออกส้มๆเปลวเพลิงนะฮะ และกล่องสุดท้ายครับ กล่องที่ คนให้ความสนใจสูงที่สุดไม่รู้ถึงถึงตึกเจ็ดชั้นแปดชั้นไหมนะฮะแต่สูงนะ ไม่มีใครเล่นด้วยเลยนะฮะ <laughs> ถ่ายคนเดียวเล่นเองนะครับผม What? อิช ตากล้องนี่ไม่หลุดขำเลยฮะเข้มมาก นามิครับผมใช่แล้ว ถ้ามีความเซ็กซี่มีอะไรเข้ามาก็คือ จะได้รับความนิยมกว่าปกตินะครับ เรามาดูกันนะครับ ผมเห็นคนใช้นามิส่วนใหญ่เขาจะเก็บกันนะนามิอ่ะ ไม่ค่อยเห็นคนใช้เท่าไหร่ นะครับ ขออนุญาตรุนแรง เออ โห มันคือ art ของ อ่า พี เอ ศูนย์หนึ่ง อู้รอบนี้ กล่องนี้เป็นสีส้มนะครับผม เฮ้ย สีตัดดีมากนะครับ สีโอเคมาก เนี่ยครับ โห เอ้า เทียบกันครับ แล้วคริสไปไหน คริส อ๋อ คริสฉันต่อไว้ นี่ครับ สวยสวยสวย นี่ออกแนวแบบดำดำเขียวเขียว น้ำเงินเข้ม แล้วก็ส้มนะครับผม นะฮะ ชอบสีไหนก็จัดสีนั้นเลยนะครับ เป็นผมผมเริ่มสองชอบสองอันนี้ละ โดยเฉพาะนามินี่คือสีตัดมาก บางทีมันก็ดูสดใสครับ Playmat ครับผม เป็น อาร์ พี เอ ของบล็อก โอ พี ศูนย์หนึ่ง นะครับผม เป็น เป็น art ที่ถ้าเอา เอาอะไรนะ เอาการ์ดมาเล่นเต็ม deck นี่คืออย่างหรูนะครับผม นะฮะ นี่ครับ สวยงามมากนะครับผม ตอนนี้นะครับผมสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วประเทศไทยแล้วนะครับผม เซตเนี้ย เซตหนึ่งเนี่ยไปถึงเซตหนึ่งคือตัวละครตัวหนึ่งนะ พร้อมการ์ดอย่างเงี้ยครับหนึ่งใบ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับผม อ่า รีบจับจองกันเป็นเจ้าของนะครับผม เพราะว่ามันของหมดไอ้พวกเนี้ยมันเป็นของงานแข่ง มันมารอบเดียวแล้วไม่มีรีมาให้นะครับผมนะฮะ สนใจก็สั่งได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ